แผนเที่ยวใกล้โอซาก้า2วัน
หนึ่งคืน
1คืนการเดินทาง โรงแรม กิจกรรม อาหาร เป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่และทุกคนจะต้องชอบอย่างแน่นอน
ね。
เป็นหนึ่งในศาลเจ้าที่ชีวิตนี้ต้องมาสักครั้ง ถนนคนเดินที่คนญี่ปุ่นเนี่ยอยากมามาก ถ่ายรูปก็ดีของกินก็เยอะ ทุกคนดูห้องของเราสิ
โอ้สวย
ใหญ่ มาก เราจะได้มาเห็นตั้งแต่เลี้ยงไข่มุกตั้งแต่ขั้นตอนแรกอะจนกลายเป็น accessory ของเรานั่นเองนะคะ
どうもどうも
どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง kinyuud
金融D はいはい。
ดีนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเรามีแผนเที่ยวใกล้โอซาก้า2วัน
はいよ。หนึ่งคืน
1คืนมาแนะนำกัน แล้วลองว่าแปลกใหม่และทุกคนจะต้องชอบอย่างแน่นอน
ね。
เพราะว่าใกล้โอซาก้า มีแบบนี้ด้วยเหรอ ทริปของเราในครั้งนี้นะคะ เราเดินทางด้วยรถไฟ Kintetsu นั่นเองนะคะ และก็เป็นรถไฟพิเศษด้วยนะ เป็นรถไฟชิมาคาเซะและทุกคนดูบรรยากาศแบบดีมาก
ดีมากดูแล
เก้าอี้แบบใหญ่หรูหรามาก มีแบบปุ่ม control แบบครบครันแล้วดูวิว บรรยากาศดีแบบนี้ถือว่าเป็นการเดินทางท่องเที่ยวตั้งแต่เดินทางไปนะถือว่าดีมากๆนะคะ เราเดินทางต้นสายจากสถานีโอซาก้านัมบะ โดยที่เดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งไปลงที่สถานีอิเซชินั่นเองนะคะ เขามีเหมือนแบบเป็นโปสการ์ดแบบนี้ให้ด้วยอะ
โอ้
น่ารักมาก เป็นรูปรถไฟนะคะ แล้วก็มีผ้าเช็ดมือ ดีเนาะ แต่ว่าความพิเศษของรถไฟนี้ไม่ได้มีเพียงเท่านี้ เขาบอกว่ามีคาเฟ่ด้วย เดี๋ยวเราสายกิน ไปหาอะไรกินที่คาเฟ่ดีกว่า ว้าว ตรงนี้จะเป็นโซนคาเฟ่นะคะทุกคน ดีมาก มีทั้งอาหารแล้วก็มีของหวานเครื่องดื่มนั่นเองนะคะ นั่งกินไป ดูวิวไป ชั่วโมงครึ่งเป็นอะไรที่แบบเร็วมากเลยนะ
ねไม่พอ
ไม่พอขอสัก3 ชั่วโมงได้ไหม <laughs> อาหารของเรามาแล้วค่ะทุกคนน่ากินมาก ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่านี่คืออาหารที่จะทานได้บนรถไฟ เราจะไปเที่ยวจังหวัดมิเอะนะคะ จังหวัดนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้มีเนื้อชื่อดังนั่นก็คือเนื้อมาซุซากะนั่นเองนะคะ แล้วนี่ โหข้าวหน้าเนื้อมาซุซากะสุดยอดน่ากินปะ
น่ากินมาก
อยากให้ทุกคนได้กินมาก แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำนั่นก็จะเป็นข้าวหน้าแกงกะหรี่เนื้อมาซุซากะนั่นเองนะคะ แล้วดูบรรยากาศแบบนี้นั่งรถไฟไปกินไป ดีมาก ชั่วโมงครึ่งไม่พอแล้วเนี่ย ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่สถานีอิเซชินั่นเองนะคะ รถไฟเมื่อกี้ดีมากที่นั่งก็ดี
ดีมากจริงๆ
อาหารก็อร่อยด้วย ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถจองได้ตรงเว็บไซต์นี้นั่นเองนะคะ แนะนำชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้ว ออกมาหน้าสถานีรถไฟนะคะ แล้วก็มาเริ่มเที่ยวกันก่อนเลย เดินมาหน้าสถานีปุ๊บ
ใน
เจอกับศาลเจ้าเรียกว่าชื่อดังของญี่ปุ่น
ศาลเจ้า ดังมาก
ที่มีชื่อว่า
ศาลเจ้าอิเซจิงกุ
ศาลเจ้าอิเซจิงกุนั่นเองนะคะ เรียกว่ามีมานานมาก มีประมาณ 2,000 ปี
2,000 ปี
สุดยอดเลยนะ
ใช่
แล้วก็ศาลเจ้านี้นะคะ ถือว่าใหญ่มากๆ ถ้าจะให้เดินจริงๆทั้งหมดเนี่ย1วันเนี่ยเดินไม่หมดนะ เราก็จะแบบพาทุกคนแบบให้ดูบรรยากาศรวมๆไปเที่ยวกัน
ไอ้ยอ
ด้วยความที่ศาลเจ้านี้นะคะ เป็นศาลเจ้าที่ดังมากในญี่ปุ่น คือคนญี่ปุ่นก็คือรู้จักกันหมดนะคะ เขาก็จะมีวิธีการสักการะด้วย เริ่มจากโซนชั้นนอกก่อนที่มีชื่อว่าโซนเกกุนั่นเองนะคะ ที่มีมาตั้งแต่ 1,500 ปีที่แล้ว พอสักการะชั้นนอกเสร็จเดี๋ยวเราค่อยพาทุกคนเดินไปด้านในไปบรรยากาศดีมาก
ดีมาก
เวลาเดินในศาลเจ้านี้ต้องเดินยังไงนะมิจิ
ชิดซ้ายนะครับ
ต้องเดินชิดซ้ายตลอดเลยนะคะ
นี่
โหด้านในบรรยากาศดีมาก
อากาศดีมาก
คือด้านในนี้แบบว่าต้นไม้เยอะมากเลยนะคะทุกคน แต่ว่ามีสิ่งหนึ่ง
สวย
ด้านในศาลเจ้าอิเซจิงกุนะคะ เขาจะมีเป็นศาลเจ้าเล็กๆเนี่ยรวมกันทั้งหมด 125 ศาลเจ้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีเวลาทั้งวันก็สามารถที่จะค่อยๆสักการะไปเรื่อยๆก็ได้ แต่ว่าถ้าใครไม่มีเวลาจะ 9 ศาลเจ้า หรือว่า 99 ศาลเจ้าก็ถือว่าเป็นตัวเลขสิริมงคลนั่นเองนะคะ ถือว่า สายมูอย่างเราไปจ้า ส่วนศาลเจ้าอิเซจิงกุนะคะ
はいよ。
ศาลเจ้านี้เนี่ยเขายังมีอีกหนึ่งโซนที่แบบว่า ดังและเราจะต้องไปนั่นก็คือโซน
ไนคือ
ไนกุนั่นเองนะคะ ที่มีมาตั้งแต่
2,000 ปี
2,000 ปีที่แล้วแล้วทุกคนรู้ไหมว่าในญี่ปุ่นเนี่ยมีศาลเจ้าทั้งหมด
สุดยอด
80,000 แห่ง
ในประมาณเป็นมือนะครับ
ใช่ประมาณ 80,000 แห่งนั่นเองนะคะ โดยศาลเจ้าอิเซจิงกุนะคะ ถือว่าเป็น center
เส้นทางนะครับ
หลักของศาลเจ้าทั่วญี่ปุ่นทั้งหมดในญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ
ทั้งหมดเลย
ถือว่าสุดยอดมากๆ และที่สำคัญคนญี่ปุ่นยังพูดเลยว่า เป็นหนึ่งในศาลเจ้าที่ชีวิตนี้ต้องมาสักครั้ง
ใน
ในเมื่อขนาดนี้เราเป็นชาวต่างชาติเรามาเที่ยวญี่ปุ่นศาลเจ้าเราก็ไปมาเยอะแยะ แล้วทำไมศาลเจ้าที่ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาสักครั้งเราจะไม่ได้ไป ไปเข้าไปดูข้างในดีกว่า
はいよ、行きましょう。
เนี่ยค่ะทุกคนแต่ว่านอกจากจะศาลเจ้าแล้วนะคะ ข้างหน้าศาลเจ้าเนี่ยจะมีเหมือนกับถนนคนเดิน
ね
ของกินแบบเยอะมา
เยอะมาก
กที่นี่มีชื่อว่าอะไรพี่จิ
โอฮาไรมาจิ
โอฮาไลมัจินั่นเองนะคะ มีร้านค้าสองซ้ายขวาและข้อดีคือตรงกลางแบบไม่มีรถด้วยนะ เราสามารถหาของกินได้ และที่นี่เนี่ยคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าอยากเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นหนึ่งในถนนคนเดินที่คนญี่ปุ่นเนี่ยอยากมามาก แล้วเราไง กินอยู่ดีไง เดี๋ยววันนี้ จะกินเยอะๆ
ね
โอ้ร้านค้าแบบเยอะมากเลยอะแล้วของแบบน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะใครที่
ねน่ากินมาก
สายกินนะคะ กิ๊กแนะนำเลยสนุกอย่างแน่นอน
แน่นอน
แต่สิ่งที่ชอบก็คือบรรยากาศ คือบรรยากาศแบบมีความแบบเป็นโบราณ มีความแบบเป็นญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ถ่ายรูปก็ดี ของกินก็เยอะ กินอะไรก่อนเดี๋ยว มาแล้วทุกคนนี่ของกินอย่างแรกนะคะอันนี้เป็นอะไร
ได้มาแล้วนะครับ
ซูชิเหรอ
ซูชิเนื้อมัตสึซากะ
มัตสึซากะ
โอ้สุดยอด
สุดยอดดูนี่ ในถนนคนเดินก็มีแบบนี้ด้วย
น่ากินมาก
กินเลยนะ
กินเลย
อืม โอ้ย
อีกหนึ่ง
อร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อยมา ก
อยากให้มา แต่ว่ากินนี่แล้วคอแห้งนะ
โอแห้งไม่พอ
ต้องไปหาอะไรซ่าๆกินซะหน่อยนะ มาแล้วทุกคนหลังจากที่คอแห้งนะคะ
มาเลย
เอาชนแก้วหน่อยคำเบ
จังแก้ว
ย
อร่อยมาก
อันนี้เป็นเบียร์สดนะคะ
ใช่ครับเบียร์คนแถวนี้นะครับ
อ๋อ เป็นคราฟต์เบียร์ของแถวนี้ด้วย
ใช่
แต่ตอนที่ว่าเดินในถนนคนเดินว่ามี feel แบบญี่ปุ่นว่าเก๋แล้วนะ
ใช่
ร้านนะคะ ร้านเนี่ยร้านที่ขายเบียร์นี้นะคะ เขาก็จะมีเหมือนโซนด้านหลัง นี่เราก็เพิ่งหาเจอเหมือนกันนะ
ใช่
แล้วได้ยินเสียงแบบแม่น้ำแบบนี้บรรยากาศดีมาก
คำแนะนำนะครับ ดีมาก
กิ๊กชอบที่นี่มากเลยนะ เรามากันครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าเป็น route ที่ง่าย เดินทางจากโอซาก้าก็ง่าย รถไฟก็ดี มาถึงศาลเจ้า
เนี่ย
เอ้ย พอมาถึงปุ๊บศาลเจ้าก็คือแบบว่าใหญ่มาก
สุดยอดจริงๆ
และหน้าศาลเจ้าก็ยังมีถนนคนเดิน ถือว่าครบครันนะแผนเนี้ย
perfect
กินไหม นี่ อันนี้ก็ซื้อมาจากร้านเบียร์เหมือนกันนะคะ
หอยนางรม
หอยนางรมทอดเหรอ โอ้โห
สดๆน้อง
อืม
อร่อยมาก
โอ้ ทุกคน
แนะนำร้านนี้นะครับอากาศดีมาก
ของเขาก็แล้วนะคะ เครื่องดื่มก็แล้วมาเจอของหวาน ร้านนี้แบบเป็นร้านนมที่มีอายุเท่าไหร่พี่
105ปี
105 ปี อันนี้จะเป็นข้างบนจะเป็น soft cream ไอ้ขาวๆนี่ไม่รู้อะไรชิมก่อน สุดยอด ไอศกรีมนี่คือแบบเป็นนมแบบกลิ่นนมชัดมาก รสชาตินมเลยอ่ะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นพุดดิ้ง อ้ายแต่กินแบบยังตัดถึงพุดดิ้งไม่ได้
กินไม่ได้กินไม่ได้
อร่อยมาก เป็น soft cream ที่แบบมีความแบบเป็นนมชัดมาก อยากให้ลอง ซื้ออะไรมามิจิ
ซื้อน้ำชาอิเซชะ
อิเซชะนะคะ
ใช่น้ำชาไม่ใช่ใบ ชาของที่นี่นะครับวันนี้นะครับ
<laughs> ใบชาของที่นี่นะครับ
อร่อยมากนะครับ อันนี้หวานนิดหน่อย
อร่อยไหม
แต่ รสชาติน้ำชา เข้มข้นมาก
จ้า
อร่อยครับ
ดูของกินแบบทุกคนแบบมันร้านเยอะมากจริงๆนะคะ คือใครอยากกินอะไรเนี่ยเลือกได้เลย
เน่
ของกินแบบอร่อยๆเยอะมาก
อร่อยเยอะมากนะครับ
อุ้ยบรรยากาศดีมาก
ดีมากสวย
หลังจากที่ไปหาอะไรกินมาแล้วนะคะแล้วก็นี่เลยตรงนี้แบบมีบรรยากาศแบบมีทะเลด้วยแล้วก็มีเสาแบบโทรีแบบนี้นะตอนนี้นะคะเรากำลังที่จะมาดูหินคู่รักที่อยู่ในทะเลหินคู่รักที่มีชื่อว่า
เมโอโตอิวะ
เมโอโตอิวะนั่นเองนะคะจริงๆเนี่ยหินคู่รักเนี่ยจะอยู่ในศาลเจ้าอีกทีหนึ่งนะทุกคนติดทะเลบรรยากาศดีมาก
อากาศดีมากสวย
นี่มาตอนเย็นอะแบบไม่ร้อนเลยดูดิ
เนี่ย
สวย
โอ้เห็นสัตว์สวยมาก
สวยมาก ไปดูหินคู่รักกันดีกว่า
เห็นแล้ว
ว้าว อันนั้นเป็นหินคู่รักนะคะเมลโตอิวะนะคะที่จะเป็นหินสองก้อนแล้วเหมือนกับว่าเขาจะมีการแบบผูกเห็นปะมาเชื่อมต่อกันโอ้ใครที่แบบว่าคนโสดก็อาจจะแบบว่าเหงาสักนิดนะคะรีบหาแฟนหรือไม่ก็ถ้าไม่มีแฟนก็อาจจะมาขอที่นี่นะ
ใช่
หลังจากที่เราเที่ยวกันมาทั้งวันนะคะ วันนี้แผนครั้งนี้เราก็จะนอนที่นี่1คืนแล้วทุกคนดูห้องของเราสิ ใหญ
โอ้สวย่มาก
มาก ห้องกว้างมาก เตียง2เตียงนี่คือก็เป็นเตียงใหญ่ด้วย แล้วก็ยังมีโซฟาอีกต่างหาก แล้วอุปกรณ์ก็ถือว่าครบครันนั่นเองนะคะ และที่สำคัญอย่างกินอยู่ดีนะคะ นี่ที่นี่ยังมีน้ำเปล่าแล้วก็มีไวน์อันนี้เนี่ยฟรีด้วยนะ
สุดยอด
ถือว่าดีมากๆนั่นเองนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ไปเห็นในห้องอาบน้ำบรรยากาศกว้างขวางมาก และที่สำคัญพวกครีมโลชั่นต่างๆที่เขามีให้เราเนี่ยเป็นของแบรนด์มิกิโมโตะอีกด้วยโอ้โหแต่เห็นสวยแบบนี้ห้องใหญ่ขนาดนี้ยังไม่หมดนะ เพราะว่าห้องของเราเนี่ยยังมีระเบียงอีกด้วยทุกคน ระเบียงขนาดใหญ่มองไปเห็นแบบแนวเขาเห็นทะเลสวยมาก
สวยมากจริงๆ
บรรยากาศดีและบรรยากาศโรงแรมนี้สวยด้วยนะ สวยตั้งแต่ล็อบบี้เข้ามาก็แบบโอ่อ่ากว้างขวาง และที่สำคัญโรงแรมนี้เนี่ยเขาจะเป็นสไตล์สเปนนั่นเองนะคะ อยากให้มามากแต่ว่า มื้อค่ำวันนี้เราก็จะกินที่โรงแรมนี้แหละ เดี๋ยวไปดูอาหารค่ำพร้อมๆกันว่าโรงแรมนี้อาหารค่ำจะอร่อยขนาดไหนคิวแล้ว คำไป อร่อยมาก อาหารค่ำคืนนี้นะคะ เราทานกันที่โรงแรม แล้วดูหน้าตาอาหารแต่ละอย่าง สวยและน่ากินมาก
น่ากินมาก
น่ากินมากทุกคน แล้วก็ที่นี่นะคะ เขาจะใช้พวกวัตถุดิบของแถวเนี้ยของเมืองเนี้ยซะเยอะเลยทุกคน เพราะฉะนั้นอาหารรับรองว่ารสชาติดีนั่นเอง แล้วดูบรรยากาศห้องอาหารก็สวยมาก พร้อมกับเครื่องดื่มดีๆแบบนี้ ถือว่าเป็นทริปที่หลายๆคนแบบจะต้องชอบอย่างแน่นอน วันนี้กิ๊กขอเป็นตัวแทนของทุกคนก่อน โอเคโกไซมา
おはようございます
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่2ของทริปเราแล้วนะคะบรรยากาศสวยมาก
สวยมาก
เมื่อเช้านะคะ เราตื่นขึ้นมาแล้วเราก็ทานอาหารเช้าของโรงแรมแบบมาเป็นเซตอาหารญี่ปุ่นดูดีมากเลยนะและที่สำคัญรสชาติอร่อยมาก อยากให้ทุกคนแบบได้มากินมากๆนะคะ แล้วก็เช้าวันนี้กับอากาศแบบ เหมือนอยู่เมืองนอกนะ มาพักที่นี่นะ โอเค เดี๋ยวขอชิวๆอีกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้วันที่2เราก็จะมีกิจกรรมที่ทุกคนจะต้องชอบอย่างแน่นอน เราแบบไปค้นหามาแล้วรับรองว่าตื่นเต้นไปเดี๋ยวขอชิวก่อน เดี๋ยวไปทำกิจกรรมกัน ไปเริ่มทำกิจกรรมกันนะคะทุกคนวันนี้นะคะ กิจกรรมที่เราจะทำก็คือ เราจะมาทำ accessory ของตัวเอง เป็นเพราะว่าเมืองนี้นะคะ เขาจะดังเกี่ยวกับไข่มุก
ใช
โอ้โห
่
ที่ทุกคนเห็นเนี่ยที่อยู่ในทะเลเนี่ยจะมีจุดที่แบบมีไข่มุกเขาเลี้ยงไข่มุกอยู่นะคะ
ดำนะ
และที่สำคัญก็คือ เราไม่ได้แบบมานั่งจับไข่มุกใส่อะไรอย่างนี้นะ เราจะได้มาเห็นตั้งแต่การแบบ เลี้ยงไข่มุกเป็นยังไงแล้วก็มาแกะมาเหมือนกับตั้งแต่ขั้นตอนแรกอะจนกลายเป็น accessory ของเรานั่นเองนะคะ ต้องพูดก่อนว่าไม่เคยทำ accessory และไม่คิดว่าเราจะสามารถทำได้จริงๆหรอใช่ไหมไม่ใช่
ทำได้สิ
แต่ว่าเราสามารถทำได้ โอ้ยทุกคนดูข้างในนั้นนะคะ เขาจะมีการเลี้ยงมุก มุกจะอยู่ในนั้น เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพร้อมๆกัน อันนี้คือหอยนะคะโอ้ยทำไมตัวเล็กจัง
だってどれ
เล็กกว่าที่คิดเลยอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้
เหมือนเป็นหอยยังเล็กอยู่แต่ว่ายังไม่ได้มีไข่มุก
อืม
หอยอนุบาล
อืม
โอ้
2 ปี
โอ้ยทุกคนอันนี้คือแบบคือเมื่อกี้ตัวนิดเดียวอ่ะอันนี้ต้องใช้เวลา2ปีถึงจะใหญ่ขนาดนี้โอ้อันนี้2ปีนี่คือแบบใหญ่ขึ้นเยอะมากโหนี่เราได้มาดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะตั้งแต่หอยตัวเท่านิ้วโป้งเนี่ย <laughs> เมื่อกี้2ปีอันนี้กี่ปีคะこれは何年ですか
โอ้
3年。
これ3ปี
3年経ちました。
เขากำลังจะใส่เพื่อให้เกิดมุก
3 年の春から入れ
อืม
อ๋อตั้งแต่3ปี
られる。
อืม
เมื่อกี้นะคะเราลงมาแล้วเราก็จะได้เห็นวิธีการตั้งแต่เลี้ยงหอยตั้งแต่เหมือนกับขั้นตอนแรกเนาะ แต่มันจะมีหลายขั้นตอนมากเพราะว่าใช้ระยะเวลาเป็นเสร็จก็ประมาณ5ปีนะคะกว่าจะได้ไข่มุกนั่นเองนะคะแต่ว่าพอหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะต้องมาเลือกไข่มุกของตัวเองโดยที่เราจะไม่รู้เลยว่าข้างในมันจะเป็นไข่มุกแบบไหนแบบเป็นเลือกตั้งแต่หอยเลยไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องแกะด้วยตัวเอง
いいよ。
โอ้โหดีมากเลยนะ
ね、合わないでいい。
แล้วเรามองไม่เห็นว่าข้างในอันไหนมันสวยอ่ะ
ใช่ เลือกไซส์ใหญ่สุด
เลือกไซส์ใหญ่ไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงเอาใหญ่ไว้ก่อน
อืม
ได้มาแล้วนะคะอันนี้คือไข่มุกที่เราแกะด้วยมือของเราเองนะคะคือแต่ไม่ได้แกะอย่างเดียวการมาที่นี่คือเราจะได้แบบ ฟัง story ดูวิธีการอะไรต่างๆแล้วซึ่งแบบ
ね、อยู่ที่นี่ก็สุดยอดนะสวยนะ
แค่อยู่ที่นี่เนี่ยแค่บรรยากาศเนี่ยก็ดีแล้วนะพอเราได้เห็นแบบอุ้ยคุณป้าเอามุกขึ้นมาเรามาแกะแล้วได้อย่างงี้นะคะอันนี้คือไข่มุกแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปทำเป็นจิวเวลรี่ได้เดี๋ยวเราไปทำจิวเวลรี่พร้อมๆกันเป็นกิจกรรมที่ดีมาก เสร็จเรียบร้อยอันนี้นะคะคือ ไข่มุกแต่ว่าไม่ใช่แบบมุกธรรมดาด้วยนะอันนี้เราสามารถพูดได้ว่าเป็นไข่มุกอะไรไม่ใช่
อาโกยาปา
อาโกยาพารุนั่นเองนะคะอันนี้นี่คือเราจะต้องรอให้มันแห้งอีกประมาณ1ชั่วโมงนะคะแล้วเราก็จะสามารถแกะสติกเกอร์นี้ออกได้แล้วเราก็จะได้สร้อยของเรา โอ้
น่ารักนะ
อันนี้มุกอาโกยาพารุนี่ถือว่าเป็นมุกแบบดีแล้วก็ราคาแพงนั่นเองนะคะเราสามารถที่จะได้มุกชั้นดีแบบนี้
โอ้โห
แล้วกว่าจะได้มุก1เม็ดใช้เวลารอถึง5ปีเลยนะ
สุดยอด
สุดยอดดีมาก ตอนนี้นะคะเราจะมากินอาหารกลางวันแต่ว่ามื้อนี้นะคะจะเป็นมื้อพิเศษเพราะว่าอาม่าซังนะคะจะเป็นคนทำให้เราแล้วดูตรงกลางโอ้โหติดทะเลแบบนี้ก็ต้องซีฟู้ดไหมอุ้ยสุดยอดน่ากินมาก
น่ากินมาก
มาแล้ว
มาแล้ว
ว้าวอันนี้เป็นหอยนะคะคุณป้าบอกว่าไม่ต้องจิ้มอะไรเลยให้กินอย่างนี้เลย
ใช่
ให้
ลองกินลองกิน
อร่อยมาก
อืม
มีรสชาติอ่ะจะมีความแบบ
นี่รสชาติกลัวนะ อืมกลัวทะเล
ยังแบบหนึบๆยังสดอยู่เลยนะอร่อย
อืมอร่อยมาก
นี่เขาจะมีอุปกรณ์อันนี้เป็นการเช็คไซส์และถ้าหอยเกินอย่างเงี้ย เอาขึ้นมาได้แต่ถ้าหอยยังเล็กอยู่ในเนี้ยไม่ได้ต้องเอากลับมาเหมือนเดิม ดีเนาะ ต้องกินไซส์นี้เท่านั้นนะคะเขาไม่กินนะคะไซส์เล็กน่ะ ระหว่างรอนะคะเราก็มีของเล่น อันนี้เป็นอุปกรณ์จริงๆที่คุณป้าแบบเวลาที่เขาไปหาพวกซีฟู้ดหรือพวกหอยอะไรต่างๆในทะเลนะคะอันนี้เป็นหน้ากาก เราก็จะได้ข้อมูลเยอะแยะมากมายนะดีมากน่ารัก ไม่ได้กินอย่างเดียวนะ ปลาหมึกมาแล้วตัวใหญ่มาก
ね。
ดูดิ เขาหมึกแบบเขาให้แบบว่าคนละตัวเลยอะ
こんなとはね。
สุดยอด
うん。
นิ่มมาก
นิ่มแล้วก็กริบกริบ
ไม่เหนียวเลย
แล้วก็กินกับข้าวอร่อยมาก
หิวไหม
อืม ที่นี่ดีมากมากอร่อยมากอาหารดีสุดยอดจริงๆ
หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ
นี่
เรามาเมืองนี้เนาะเมื่อกี้กิ๊บบอกแล้วนี่สร้อยมุกเห็นปะ
นี่น่ารักจัง
อันนี้เป็นสร้อยมุกที่เราทำเองดีมากแล้วเมืองนี้นะคะก็จะมีพิพิธภัณฑ์ไข่มุกนะ
เนี่ยมุก
ใช่แต่พิพิธภัณฑ์นี้เนี่ยเป็นของแบรนด์ที่มีชื่อว่า
มิกิโมโตะ
มิกิโมโตะก็คือเป็นแบรนด์ไข่มุกที่แบบพวกเรารู้จักกันแบบดังมากเขาก็มีพิพิธภัณฑ์ที่นี่และไฮไลท์ก็คือเขาจะมีอามาซังนะคะที่ทำกับข้าวให้เราเมื่อกี้
อืม อืม อืม
เขาจะลงไปในทะเลแล้วก็ลงแบบ ในทะเลแล้วก็ไปเอาหอยขึ้นมาเราจะสามารถดูได้กับตาตัวเอง
โอ้โห
เราก็เลยจะต้องมาพิพิธภัณฑ์นี้แต่ว่าเขาจะมีเป็นรอบๆไงไปแต่เราเดินดูในพิพิธภัณฑ์ก่อน
โอเค
ว้าวมาแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะมาดูอาม่าซังนะคะที่เขาเก็บหอยอะที่เราไปกินเมื่อกี้ใช่ปะแต่อันนี้เราจะได้เห็นว่าเขาลงไปในทะเลเขาทำยังไง นั่งเรือมาเลยจ้ะหรูหรา
ね、なるほど。
กำลังคิดอยู่ว่าจะโดดจากชั้น2หรือว่าโผล่มาจากน้ำเลย ว้ายทุกคน โอ้ยสุดยอดว้ายลงไปแล้วโอ้ยสุดยอด เฮ้ย โคตรเท่อะ เฮ้ยว้าวว้าว
โอ
ว้า
้
วยังสวยอะ ว้าวขึ้นมาแล้วจ้า
โอ้
สุดยอด เก่งมาก โอ้ทุกคนอันนี้มันนะคะใกล้ๆเลยใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์ไข่มุกเมื่อกี้นะคะจะมีพิพิธภัณฑ์ทะเลด้วยสวยมากมีปลาแล้วทุกคนเห็นปลาเต่าอะ
เต่าใหญ่มาก
เต่าใหญ่มา
สุดยอด
ก อุ้ยนี่อันนี้ปลาหูช้างนะคะ เราแบบมันสายทะเลนะเราชอบทะเล <laughs> อุ้ยดีมากอุ้ยปลาเยอะมาก เมื่อกี้ราคาหลังจากที่ไปพิพิธภัณฑ์ทะเลเป็นที่เรียบร้อยน่ารักมาก
น่ารักมาก
คือแบบไปถ่ายรูปวิดีโอก็ง่ายและที่สำคัญก็คือใกล้กับพิพิธภัณฑ์มุกด้วยนะคะแต่ใกล้มากไปกว่านั้นอยู่ข้างๆพิพิธภัณฑ์ทะเลนี่จ้ะ มีเหมือน ร้านขายของแบบท้องถิ่นนะมีแบบขนมของฝากสามารถมาซื้อได้อันนี้แบบดีมากเลยอะเอาจริงๆว่าคนไทยชอบเพราะว่าได้เป็นแบบของถิ่นแถวนั้น อุ้ยอันนี้น่ากิน
น่ากินมาก
อันนี้เป็นกุ้ง lobster ใช่ไหม
ใช่ขึ้น lobster อิเซบิ
อ๋อ
อิเซบิด้วยนะครับ
คือที่นี่จะเรียกว่าอิเซเอบิ เมืองนี้ดัง
ดังมาก
แสดงว่านี้จะต้องอร่อยแน่นอน
ใช่อร่อยแน่
ไปซื้อกลับเลยมิจิ ไปไหนมิจิ ไปทำอะไร
กินไอติม
โอ้โห ไม่รอดเนาะ
เจอแล้วเจอแล้ว
เบาหวานจะขึ้นไหมเนี่ย <laughs> มาแล้วทุกคน สั่งรสอะไรมารสอะไร
อันนี้มุก
รสมุก
นกมุกมานมครับมุกนะครับ
โอ้โห นมกับมุกนะคะเล็กอันนึงจะเป็นชาเขียวนะคะอิเซชะ
ถ้ากิน อิเซจะ ใช่
ก็คือสองอันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับของเมืองนี้ทั้งนั้นเลย อร่อยปะชิมบ้างดิ อืม
อืม
หอม
หอม
อร่อยนะ
อร่อยอร่อยจริง
อืม ชาเขียวหอมมาก
อืมชาเขียวอร่อยมาก
แนะนำเลย
จริงจริง
เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราก็จะเดินทางกลับโอซาก้านะคะ เรียกว่าแผนนี้เนี่ยเป็นแผน2วัน1คืนที่เดินทางง่ายมาก
ง่ายมาก
จากโอซาก้า แนะนำเลยว่าถ้าใครอยากที่จะมาเที่ยวมิเอะนะคะ ให้นั่งรถไฟคินเทสึนั่นเองนะคะ แล้วก็นั่งรถไฟอย่างเรา หรูหราสบายๆ
ดูลาสบายสบาย
มีคาเฟ่โดยนั่งรถไฟที่มีชื่อว่า
ชิมะคาเซ
ชิมะคาเซนั่นเองนะคะ ใครสนใจแผนนี้สามารถเที่ยวตามได้เลยนะ
นี่
ง่ายๆ 2วัน 1คืนจากโอซาก้าเดินทางไม่เหนื่อยประมาณชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้ว
อร่อยอร่อยด้วยนะครับ
สามารถจองรถไฟผ่านเว็บไซต์ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ คุ้มมากไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย